เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันจะจัดการกับเธอยังไง
ไหน มีอะไรว่ามาสิ
พวกเราสองคนจะกำลังจะแต่งงานกันค่ะ
อืม เป็นข่าวดีนี่ แล้วทำไมทำหน้าเครียดแบบนั้นล่ะ
คือ คือ
พอดีเงินซื้อบ้านสำหรับเรือนหอไม่พอครับ พี่มีกิจการที่ใหญ่โต เงินแค่เนี้ย พี่ให้เป็นของขวัญงานแต่งงานน้องสาวตัวเองได้นะครับ
เออถ้าพี่ไม่สะดวกไม่เป็นไรนะคะ พี่พี่จำได้ไหมตอนเด็กหนูเคยแบ่งค่าขนมให้พี่
พี่ พี่ร้องไห้ทำไมคะ
พี่ทำเงินค่าขนมหาย
หนูมียี่สิบบาท แบ่งให้พี่ครึ่งหนึ่งนะ
อ๋อถ้าเธอไม่พูดอ่ะพี่ก็คงลืมไปแล้วล่ะ
งั้นพี่น่าจะตอบแทนบุญคุณน้องสาวพี่ได้บ้างแล้วนะ
อืมได้สิได้สิตอนนั้นอ่ะเธอให้ฉันสิบบาทงั้นตอนนี้ฉันคืนให้เธอหนึ่งพันเลยโอเคไหม
ตลกเลยไหมครับ เงินซื้อบ้านอย่างน้อยต้องมีหลักแสน หรือไม่ก็หลักล้าน พี่ล้อพวกเราเล่นหรือเปล่าครับ
โอเคโอเคงั้นฉันมีหนึ่งหมื่นพอไหม
พี่สาวเธอเนี่ยใช้ไม่ได้เลย ลืมบุญคุณคน ไม่ให้ไม่เป็นไร งั้นเราไม่ต้องแต่งงานกัน
ว่าไงนะบีม
แต้มไม่ต้องร้องไห้แล้วนะแกคิดจริงๆหรอว่าฉันอ่ะเป็นคนที่ลืมบุญคุณคน
ถ้าวันนี้เธอไม่ได้เงินจากพี่สาว เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันจะจัดการกับเธอยังไง
ค่ะ
ดี ทำหน้ามันดีๆหน่อยสิ ยิ้มสิ ฉันบอกให้ยิ้มไง ไป
เราสองคนอ่ะเป็นพี่น้องกันพี่ไม่อยากให้คิดเรื่องหนี้บุญคุณอะไรนั่นหรอก ต่อให้วันนั้นอ่ะ แกไม่แบ่งเหรียญนี้ให้พี่ แต่ถ้าเวลาแกมีอะไรเดือดร้อนอ่ะพี่ก็ต้องช่วยเหลือแกอยู่ดี พี่ก็แค่ไม่อยากให้แต้ม ต้องไปจ่ายให้กับคน ที่ไม่ดีจ่ายผิดที่ผิดคนเข้าใจไหม
ขอบคุณนะคะพี่ แต้มมองคนผิดไปจริงๆ ดีนะที่ไม่ต้องไปแต่งงานกับคนแบบนั้น
อ่ะฉันคืนเหรียญนี้ให้แก เนี่ยเป็นเหรียญวิเศษนะ ขอพรสิ
ขอให้เราสองคนเป็นพี่น้องกันตลอดไป
โหยอันนั้นไม่ต้องขอแล้วไหมยังไงพี่ก็รักแกอยู่แล้วต้องขอให้ได้แฟนใหม่สิถึงจะถูก
อ้าว งั้นหนูขอใหม่ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ขอได้แค่ครั้งเดียวอย่า
นะหนูขออีกรอบนะ
ได้ไม่ได้งั้นแกก็ขึ้นคานอยู่กับฉันเนี่ยแหละ